นี่พี่น้อง สาวน้ำยืน ทีมงานสาวน้ำยืนมีบุญ
มาเล็ก
มีบุญหมายความว่าได้กินไก่ดำ ไก่ดำอีหลีไม่ดำฮอดดูกไหม ปกติข่อยบ่กินข่อยหวง
พี่น้องค่ะตอนนี้
ตอนนี้สาวน้ำเงินสาวน้ำยืนเราเป็นคนมีบุญ
ดำอีหลี
ยัง
ได้ได้กินต้มไก่ดำบ้านจ่าส่ง
ไปถ่ายไก่ดำตะเว้นผุนพี่น้อง
เออ
เคี่ยวถ่ายกินไก่ดำจนหอดเด็กยังบ่เมื่ออยู่นี่
มาเนี่ยมาเนี่ยอันเมื่อปืนเขาเลี้ยตน
ดำฮอดตับ
เมื่อปืนข่อยเลี้ยตน ได้ต้มไก่ดำสู้กิน
เบิ่ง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 ดำดำคักดำอีหลีเด้ขาวแตะขนเนาะอ้ายเนาะ
ดำฮอดตับ
เดี๋ยว
ปลาเต็มจานอยู่บ่สนเด้อข่อยเพราะว่าอันนี้มันเป็นยาเด้ เป็นสกุลเป็นยา
ไก่ดำ ต้มไก่ดำ
ต้มซุป
มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
สดน้ำ
โอ
สดน้ำโกโก้
้
คือคือคือปกติคนจีนเขาจะไปต้มต้มซุปเนาะเขาเรียกว่าซุปไก่ดำ
แม่น ซุปไก่ดำ
ค่ะ
สำหรับคนคลอดลูกใหม่ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่าเฮานี่ต้มส้มไก่ดำ
แซ่บคือกัน
สดน้ำ
ไอ้คือเลี้ยงหลายแต่ละเหรอ ไก่ดำนะ
เรื่องเวลากินมันเป็นยา
ค่ะ
ยาบำรุง
ค่ะ
บำรุงร่างกาย
เพิ่นเลี้ยงไก่ดำ เห็นที่แรกเพิ่นว่าไก่ดำไก่ดำเพิ่นว่า
ต้มส้ม
อ่า
บัดนี้ไปเบิ่งเอาคือมีแต่ขนขาวๆกันเลยว่านี่ดำอีหลีพี่น้องค่ะ
ดำหัวดูกดำหัวดูก
โอ้
จนน้ำเข้าไป
ต้ม ต้มส้มไก่ดำ นี่นี่นี่ปลาจากสระ อ้ายจ่าส่งเอง มาเด้อค่ะกินข้าวแลงนำกันมื้อนี้มาเยี่ยมมายามอ้ายจ่าส่งร็อคออนซอน แต่กี้แต่ก่อนมีแต่นักฮ้องไปเยี่ยม
อัน ถ้ากินไก่ดำข่อยไหม ไม่ยอมเมื่ออุบลเลย
ก็ก็ต้องได้กินข้าวแลงนำตัวเนาะเออ
อืม
สิบปีพ้อกันเทื่อคือว่านั่นล่ะพี่น้องเอ้ย อ้ายไปสัมภาษณ์
ฝากเด้อพี่น้อง
จ้ะ
ฝากทีมงานจ่าส่งรอนซ้อนเด้อติดต่อสนามยื่น
จ้ะ
ขึ้นบ้านใหม่ เอาเสาล้มหลุมงานบวชงานแต่งงานมินิ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งานกินข้าวปลา ไปได้เบิด
ค่ะ
ว่าจะมีเวทีให้ร้องเพลง
เต็มวงกันไปไป
ไป
เครื่องง่วงกันไป
เรื่องวงก็ไป ผู้เดียวก็ไป
ผู้ที่อยู่หัวโตผู้ใหญ่ก็
ว่าจะมีไม้ให้แหน
ใหญ่กว่าหมู่เด้อผู้อยู่หัวโตนี่ตัว
ใจเย็นๆนะครับ เหลือลาบปลาเหลือส้มตำอีก
ผู้ใหญ่กว่าหมู่เด้อผักปลอดสารอ่า จากสวน จากสวนเองเนาะอ้ายเนาะปลูกนี่ผักเบิ่งเอา
ปลูกเองกินเอง
นี่นี่นี่ผักปลอดสารเบิ่งเลยค่ะเบิ่งเลยเอาเฮากินข้าวให้พี่น้องเบิ่งมาตานี่
อืม กินแบบว่า บ่จะคิดจะขวางใจไหม
มามาเฮากินข้าวให้พี่น้องเบิ่งมาตานี่เดี๋ยวไปล้างมือก่อน
อืม
กินข้าวให้พี่น้องเบิ่งค่ะเว้าไปเด้อน่ะตั้งกล้องไว้อยู่น่ะค่ะ
มุมลึดเลยผัก
เอาลงเบิดเด้
นี่ซิเบิ่ง
เดี๋ยวรอตำบักหุ่ง
ปลาสาวข่อยนี่มันต้อง
รอตำบักหุ่ง
จังเข้ากัน
อ่า
ข้อยจอบแต่โดนแล้วเด้จอบไก่ดำ จอบสิกินแหม จักว่าสิถือโอกาสกินมื้อใดมันต้องมีวาระเด้
มือปืนก็ไวคักเนาะ <laughs> เห็นอีกเทื่อนึงเอาลงหม้อต้มแล้ว
อันนี้อันนี้แขกพิเศษเด้นี่แขก วี ไอพี
อืมขอบคุณหลาย
ว่าง่ายๆว่าข้อยจอบหลายเที่ยแล้ว จอบสิกินนั่นน่ะ
ๆตอนมีวาระ
บ่มีบ่มีวาระได้กิน
บ่ มันต้องมีวาระพิเศษ อัน
โอ้มาเด้อพี่น้องเอ้ย
อัน ข้อยบอกว่าสิตุ๋นบ่นอสิอบบ่นอ
จ้ะ จ้ะ
สิหยังบ่นอคิดอ่านกินมันซะโดนแล้วเด้
จ้ะ
อ่านกินไก่ดำเนี่ย
จ้ะ เอาไปทางนั้น
โอ้ยบ่มีมือ
จ้ะ
มันมีมือ
อืมพี่น้องเอ้ยมาเด้อ
บ่มีมือ
มาเด้อมาเด้อไปตะออนซอนอีหลีเด้
เบิ่งอันเครื่องในนี่แหมไตไตไตไก่ก็ดำนะ
ดำซุอย่างเนาะเป็นยาอีหลีเด้นี่เขาเจ้าว่า
ยายาอายุวัฒนะ
แม่นบ่ ค่ะ ไก่ดำ
ตับดำไตดำ กระดูกดำ
มีมีขาวอยู่อย่างเดียวมื้อนี้ที่
อืม
นี่นี่นี่กระดูกขนมันบ่
ไปถ่าย มีแต่ขน
เขาแตะขน
ขาวแต่ขนอีหลีเอ้าอ้ายว่าไก่ดำว่าซั่นดำจั่งใดไก่ขาวคักๆเชื่อล่ะค่ะพี่น้องคะบัดตานี้
ดำแท้
ว่าไก่ดำ
ไก่ดำภูพานหรือเปล่าน่ะ
ไก่ดำไก่ดำหยังอ้ายนี่เขาเอิ้น ต้นสายมาจากไสอ้าย
มันมีหลายสายพันธุ์
นี่ล่ะสายพันธุ์มาจากไสอ้ายเอามาจากไส
จักแล้วเขาจะออกมาใส่
แล้วแล้วอ้ายไปเอาพันธุ์มาจากไส
อืม
แม่บ้านเราสั่ง
อืมอืมแซ่บ
ขึ้นบ้านใหม่เมื่อใดครับนี่
แซ่บแซ่บแซ่บ
สั่งมาเป็นฝูง บ้านไม้ขาดคะเนไว้อยู่นี่
ค่ะ
บ่เมษาพุ่นบ่ปีใหม่ไทยพุ่นบ่
สิบ่
อืม
ต้มไก่บ่ <laughs>
ย้านอยู่
สิมากินอีก
อืม
โอ้
เป็นเฮ็ดเฮือนใหม่
บ่มาก็ต้องมาเพราะว่า
หลังบักงามหนึ่ง
โอ้ยขึ้นบ้านใหม่
เป็นบุญพี่น้องเป็นบุญ อืม
ก็ว่าปีนี้เทศบุญเบิดปี
อืม
ค่ะอ้าย
ขึ้นบ้านใหม่ บุญกฐิน
ค่ะ
บุญบวชบุญหยังบุญเบิดปีอยู่อยู่บ้านนี้ล่ะอยู่หลังนี้ล่ะ
ค่ะ
มาเที่ย วาสนามี แต่บวชลูกชายพะนะวาสนา
โอ้
อืมค่ะ
บุญพาวาสนาทรง
เอิ้นพี่น้องโชว์นำ
เฮ็ดกฐินหาแม่หาเทียนบ่ตรงลูกชายก็เฮ็ดไปก่อนเลยจังซี่นะ
ส่งส่งข่าวกันเนาะ
อ่าส่งข่าว
อ้ายเล่า
พ่อแม่เพิ่นบ่อยู่แล้วแม่นบ่อ้าย
ลูกกำพร้า
อืมลูกกำพร้า
รอหลับปลาแป๊บหนึ่งนะครับ
ลูกกำพร้าพ่อแม่บ่มี
เพิ่นไปแล้ว อืม
คนสู้ชีวิตเดะนี่
ค่ะ เดี๋ยวนั่งกินข้าวไปนำเว้าเรื่องเก่าไปนำ
ไอ้ส่งกินไปเรื่อยๆก่อนนะครับ มันเหลือหลายเหลือลาบปลากับปั่นกูไก่ง่วง
ค่ะ คือสิหลายแท้
โอ้
อืม
คะ
ไก่ง่วง
ครับ ครับ
ก็สิหลายอย่างแท้
คือเฮ็ดหลายอย่างแท้คะ
ไก่ง่วงโลละร้อย
อ้าย
ห้าสิบ
อืมจัดมาจัดมา
คือเป็นคือเป็น
พวกเจ้าคนมีบุญเนาะ
คือเป็น
ว่าละ
คนมีบุญอีหลีอุ้ยขอบคุณหลายๆอ้ายอืม
ว่าละพิเศษ
คนมีบุญอีหลี
บกเสือไก่ง่วง
อุ้ย
เอาเข้ามาในนี่ต้องเป็นคน
อืม
ขอบคุณค่ะ
มีบุญ
บ่ได้ป๊าดตำบักหุ่งพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มันแซ่บเนาะ
บัดนี้ตำบักหุ่งกับปิ้งปลามันเข้ากันบ่คักดิ
ปลาปิ้งปลาเค็งปิ้งปลาเค็ง
ปิ้งปลา
<laughs> ปลาหมอ <laughs> ส้มตำใส่บักกอกน้ำพี่น้อง
ยกคนละตัวเลยเด้อบ่ต้องหวงบ่ต้อง
เอ อ
แน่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 
นั่นกัน ยก
เอาเลย
ปลาดุก
ไปคนละตัวเลยเด้อ
คนละตัวไปเลย
อัน ตึกปลาบาทเดียว
บาทเดียว
บาทเดียวผักทุกอย่างในสวนปุ่นน่ะโอ้ย
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
มาเด้อ ให้ละเอื้อยก็บ่มากินน่ะ
เอิ้นแบบเอิ้นแบบลาวๆไหมมาเด้อพี่น้องมากินข้าว
เออลงหน้า
กระดูกดำ
หน้าหน้ากล้องพุ่น
มาเด้อ <laughs> พี่น้องมากินข้าว คือปลาเนี่ยก็ถือผู้ละตัว
ค่ะ
บ่ต้องมาแย่งกันมันหลาย
มันหลาย
ถือผู้ละตัวเลย
แต่ตึกบาทเดียวนึง ไม่อายเลย อุดมสมบูรณ์ค่ะพี่น้อง จะแม่นนี่เด้อออนซ่อนหลาย
สมัยตะกี้
นี่คือการเฮ็ด
ค่ะ
สมัยตะกี้นี่คนอีสานที่ป่นปลากินนี่เขาว่าปลามันหาบ่ได้เนาะเขาก็ต้องมาป่น
ค่ะ ค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
เนี่ย
ปลาเกียงตัวนี้ป่นกินเป็นครอบครัวหนึ่ง
แม่นเป็นครอบครัวแม่น
ใช้น้ำหลายๆ
ค่ะ
แต่ว่า
แล้วก็ผักหลายๆ
จำ ค่ะ
จำห้ามคุย เขาจะว่าจำห้ามคุย
ห้ามคุย
จำห้ามคุยโอ้ให้จำ
ให้จำ ห้ามคุย
มาเด้อมาเด้อค่ะ
แต่ว่าสมัยนี้ข่อยกินเล่น
ค่ะ
ข่อยกินเล่นแล้วนะ
พอเฮ็ด
ค่ะ
เฮ็ดคลังอาหารของตัวเองเนี่ยเนาะ
เฮ็ดข้างอาหารเป็นของเจ้าของเด้
ทั้งอาหาร
อืม
เนาะ โอ้ดีหลาย
ศิลปินกับมานี่ดูอยู่หลายคน
แซ่บ แม่นบ่อ้าย
หลายทีมงานมา
ค่ะ
วันที่หา หากุมภานี่ งานบุญบ้านอาจารย์สวัสดิ์ก็แล้วหันไปทรป้านก็เชิญเพิ่นมานี่อยู่
ค่ะ
เชิญพวกศิลปินบรรดา เราศิลปินทั้งหลาย
ค่ะ
ก็ สิเรียนเชิญเพิ่นมากินข้าวปลาอยู่
บ่แม่นบ่กินข้าวแลงบ่นี่อ้ายกินแต่กับ
เพราะว่าปลาหลาย
อัน
ปลาหลายเด้ต้องกินเล่นนี่
บ่แม่นบ่กินข้าวแลงบ่ว่าซั่นกินแต่กับปลาไหลระวังก้างระวังก้าง
ศิลปินมาลางคนก็คือบ่ได้เมื่อดอกเนาะคือนั่นเนาะนอนนี่
อืมปลา ปลาดุกปลาดุกปลาดุกจากสระ
แม่น นอนเลย
อืมปิ้ง เป็นตานัวแท้
อืม
คนละตัวรส
ต้ม
บ้านก็
น้ำต้มเนาะ
อ้ายว่าคนละตัวรส
อันมีปัญหาว่าอัน
รองรับอยู่
เลี้ยงขายบ่บ่ครับว่ามีแต่เลี้ยงให้อันหมู่พวกไปส่งมาก็กากิน
อืม
แซ่บหลายเด้อค่ะเด้อแซ่บหลายเด้อค่ะ
ย่างกินแล้ว
สิได้มาใช้บริการอยู่ดอกฝีมือต้มไก่เนี่ย
พ่อครัวพ่อครัว แซ่บหลายค่ะแซ่บซุอย่าง
อย่าส่งว่าสิขาหมูบ่ได้สู่กินนะนะ
อู้
<laughs> เหลืออยู่ตัวหนึงบ่
<laughs> เกือบ เกือบเป็นย่างหมู
แม่น
ยังหาว่าลาบ่ได้เพิ่นว่า
แต่ปีใหม่ครับ
ว่าละ
หาว่าลาบ่ทันได้
อื
ย่างหมูบ่
ม
วะ
โอ้หาว่าเราบ่ได้
ย่างหมูมันต้องมาแต่
โอ้ ย
พุ่น เว้นๆเนาะ
แม่น
แม่น อืมขนาดเพิ่นว่าตึกปลาตะเวนเนาะ
ย่างหมู ย่างหมูเป็นตัวแซ่บๆ
บ่ขนาดเฮาว่าตึกปลาตะเวนเด้นี่เพิ่นยังบ่ทันแล้วอยู่ <laughs> ยังเฮ็ดหยังอีกบุ
มีไก่ง่วงอีก
บ้านบ้านนี่ครัวใหญ่
โอ้ย ค่ะอ้าย
ทีมงานแบบ
หลักๆคือสองคน
แม่นเฝ้าเรือนเฝ้าซ่านนี่สองคน
แต่ก็มีพี่มีน้องมาตลอด
นี่พี่น้อง เอิ้นมากินข้าว
ค่ะ
มาเฮ็ดแนวกิน
คือทุกสิ่งทุกอย่างในนี่ก็คือถ้าแม่นอ้ายบ่อยู่นี่ก็ให้เพิ่นเฮ็ดกินเองได้เลยบ่อ้าย
แม่น เพิ่นเฮ็ดกินเองดูแลคือบ้านเขาเจ้าแหม
ค่ะ
เฮาเฮาบ่ให้เขาเจ้าเป็นลูกน้องเฮาให้เขาเจ้าเป็นน้อง
ค่ะ
เฮาให้เขาเจ้าเป็นน้องเฮา
นี่นี่คือจริงๆเขาเจ้าก็เป็นคนอื่นแต่ให้ให้เขาเป็นน้องโอ
นครพนม อยู่นครพน
ว่า
้
ม
อยู่ฟังสำเนียงล่ะ
ให้เขาเจ้าอยู่แบบ
คือสกลนครคนหนึ่งล่ะ
เมื่อปืนสองคนอยู่นครพนม
ค่ะ
อืม
เอามาเลี้ยงเอาแต่น้อย
อืมค่ะ อยู่แบบบ่อึดบ่อยากอีหลีเนาะอ้ายเนาะ
ให้เป็นผู้ติดตามศิลปินแล้วก็บัดนี้ก็ยกให้เขาเลยนี่
ค่ะ
สมบัตินี่
เบิ่งเอาเองเด้ออยากปลูกกินหยังอยากปลูกหยังก็ปลูกเลยอยากกินหยังก็เฮ็ดกินโอ้ค่ะ ต้องอยู่จั่งซี้เดะจั่งอยู่ได้เนาะ
ครับ
มาแล้วค่ะนี่คือลาบปลา
ขอบคุณครับ
โชว์แหน่โชว์แหน่ โชว์แหน่ นี่ปลาลาบปลา
เอาปลาสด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 
ลาบปลาคือสิกินเหลือเนาะบัดนี้
ไม่คุยที่สดเอาเลย
พี่น้องเอ้ยคือสิกินเหลือเนาะบัดนี้
สดเอาเลย
มาเด้อค่ะเอิ้นอีกรอบก่อน อืม แซ่บเนาะบ่มีคาวเลยเพราะว่าใหม่ๆสดๆ ขึ้นจากสระใหม่ๆสดๆน้ำจิ้มก็
น้ำจิ้ม
น้ำเฮามันเป็นน้ำฝน
มา ค่ะ
มันบ่มีน้ำคลองน้ำเสอะน้ำหยังเข้าไปที่น้ำฝน
บ่บ่มีน้ำแบบ
สกปรกเข้าไป
น้ำน้ำจากฟ้าลงมาเลย
อืม
ค่ะ
น้ำเฮือนน้ำเสอะออกทางอื่น
แม่นบ่
บ่ได้ลงสา
อืม บ่มีคาวเลย กระดูก อื้อหือพุ่นน่ะกินไก่ดำยังไงเลย
อืมแบบ
<laughs> แซ่บเพิ่นว่า
บ่ได้ยินเสียงเพิ่นจับไก่เลย
หยัง
ไม่เห็นอีกเทื่อนึง เอาลงหม้อแล้ว
เอากะเราเปิดเครื่องเสียงเนาะ <laughs> น้ำต้มพอดีเลย นัว <laughs> อืมลาบปลา คุณจะกินอะไรดี <laughs> ค่ะ
หอม
ลาบปลาบ่
โอ้พื้นความทุกข์มันมีทุกคนล่ะ
ค่ะอ้าย
แต่ว่า เห็นได้สิเอาความทุกข์มาเป็นโอกาส ทางผมนี่ผมเอาความสุขมาเป็นโอกาส คือดิ้นรนไหม ต่อสู้ดิ้นรน ต่อสู้ดิ้นรนจนว่า ห้วยบืนจนเอิกเลินน่ะ ว่าสิได้
บ่ยอมแพ้
ทำทุกอย่าง ทำทุกอย่าง
ค่ะอ้าย
เป็นคนงานรับจ้างแบกหามเก็บ ขยะขาย ทุกอย่างดิ้นทุกอย่าง แล้วมันจะมีห้อยมันจะมีห้องมันเองแต่ถ้าไม่ดิ้น มันจะไม่มีทางสำเร็จมันจะไม่เห็นทาง
มีคิวมองหันเลยเนาะ
เออถ้าไม่ดิ้นมันจะไม่เห็นทาง คติเอาไข่นะพอเห็นสุยาง
ค่ะ ค่ะอ้าย
หนุ่มโรงงาน นักเรียนเรียนดีเรียนเก่ง
ค่ะ
หนุ่มโรงงาน
ค่ะ
ช่างศิลป์ช่างจิวเวลรี่นักดนตรี
ค่ะ
กลางคืน เอามันทุกอย่าง
อืม
ล่าสุดก่อนจะมาเป็นจ่าส่งเก็บขยะขายอยู่พัทยา
เรา
เก็บขยะขายกับลูกน้องสามคน
เราสู่ฟังเนี่ย
เว้าสู่ฟังแหน่
เก็บขยะ
คือ
ว่าซั้น
เก็บขวดขายไหม
โอ
มันจะมีป๋องเบียร์มี
้ เข้าไปจังไดฮะเอารถมอเตอร์ไซค์หรือเดินหรือ
มี เอาเอารถปิกอัพไป
อืม
อืม
ปิกอัพบานี้
นี่ลูกน้อง
เขาไปหาเก็บน้ำงานคอนเสิร์ต
ค่ะอ้าย
อืม
งานคอนเสิร์ตมันจะทิมป๋องเบียร์ทิมขวดทิมหยังหลาย
ค่ะ ๆ
ข่อยก็เรียกอยู่ในรถอยู่ดอกลูกน้องข่อยเป็นคนไปเอา
<laughs>
ลูกน้องข่อยสองคนเก็บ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 เหยียบเหยียบเหยียบใส่กระสอบใส่กระสอบ
อืม ค่ะ
ทิมขึ้นรถ
ค่ะ
เอาไปกองไว้เฮียนบ้านอยู่เฮียน
ค่ะอ้าย
เมื่อคือหลังเอาไปอีกใช่ไหมเก็บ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 เหยียบเหยียบเหยียบเต็มรถ
อืม
กอง
ค่ะ
ได้หลายๆเอาไปขายได้แต่ห้าร้อยแต่ละพัน
ค่ะ
อืม
ห้าร้อยพันอยู่ได้
เออ ค่ะ
อยู่พัทยาหลายปี
ไปเป็นนักดนตรีนำ
อยู่แบบนั้นก็อยู่ได้
อยู่ในโรงทีน้ำ
อ๋อแล้ว
เรียนร้องเพลงน้ำ ร้องเพลงแล้ว
เฮ็ดซุอย่างว่าซั้นเถาะ
หาเก็บขวดไหม
อืม
อืม
ร้องเพลงแล้วหาเก็บขวดขับรถอยู่ในรถลูกน้อง ลงเก็บ
อือฮึ
ขวดขาย
ค่ะ
นี่ล่าสุดจริงๆแบบบ่อายเลยเด้นี่
อืม
โอ้เฮ็ดอยู่หลายปี ม่วนอยู่พัทยาหลายปี
ค่ะ ค่ะอ้าย
เป็นนักร้องไปร้องเพลง ร้องกลางคืน
ค่ะ
ร้องผับน้ำบายก็ร้อง
ค่ะ
ไปแล้วแล้ว นั่งในรถฟิล์มดำๆลูกน้องพาลูกน้องตะเวน หาเก็บขวด
อืม
อ้าวเฮ็ด
ค่ะ
ปัจจุบันฮู้หมดเลยรับซื้อขวดเหล็กซื้ออะไรฮู้หมดเลยว่าซื้อเท่าใดเอาไปขายเท่าใด
อืม อืม
บางเทื่อก็เก็บมาไว้บักหลายเราเอาไปขาย
ค่ะอ้าย
นี่ก็ยังพิศวงพิศวาสในงานนี่อยู่พอมันได้กำไรหลาย
แม่นบ่อ้าย
อีหลี
อืม
หมู่หมู่ผมคนหนึ่ง รับซื้อของเก่าตอนนี้เป็นเศรษฐีแล้วเซาเป็นนักร้องแล้ว
อ๋อ
แม่นคือกันครับ
อ๋อ
อ่า
หมู่ผมก็เป็นคือกัน
พี่น่ะเนาะ
เป็นเป็นเศรษฐีแหละ
พี่สอหมอสอ
พี่สอเนาะอืมเป็นเศรษฐีไปแล้วแม่นอยู่
หมอสอกับไอ้เช่า
เป็นเศรษฐีไปแล้ว
อืม
จากแค่คนจดบัญชีให้เขา
อืม
รู้ทุกอย่าง
พอที่นี่มันจะรู้หมดนะราคาซื้อเหล็กเท่าใดซื้อขวดเท่าใดซื้อกระดาษ
อืม
อ่า
เท่าใดซื้อนี่เท่าใดซื้อนี่ แล้วเราก็ไปส่งต่อขายไงของเป็นคนกลาง
อืม
นั่น
ซื้อจะ
อืม
ซื้อจากเจ้าสิบบาทก็ไปขายห้าสิบซื้อเจ้าห้าบาทก็ไปขายยี่สิบ
อืม
มันอูไก่งวงครับ
อุ๊ย
รับรับจาก
แต่ว่าอั่นเปล่าจังไรสิบ่ค่อยเปรี้ยปานใดนะ
แม่นพี่น้อง อูพะนะ
อุ้ย
เขา
อูหมอไหม
เหมือนเหมือน เออ
ไก่ใต้น้ำ
กัน
เอ
กันไก่นั่นเนาะ
อ
อืม
มีไก่งวง
ไก่ใต้น้ำอู้ไก่งวง
โอ๊ย พี่น้องเอ๊ย มาบ้านอ้ายจ่าส่งได้กิน อูไก่งวง
บุญพลาบุญพลา
โอ๊ย
คนมีบุญ
คนมีบุญอีหลี
เอาเจ้าเป็นยังไง
กัก
<laughs>
ตะกี้
เฮ็ดบุญหยังไว้นี่อ้าย <chuckles>
เออ
ตะกี้ตอนสัมภาษณ์ไอ้จ่าส่งเนาะ
น้องเฮ็ดบุญหยังไว้
อ่า
ตอนเขาอยู่ในห้องส่งเนาะก็หัวแต่ว่าไอ้เล่านี่ก่อนมาเป็นนักห้องก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เป็นช่าง
ช่าง
จิวเวลรี่
อืม
จ้าแม่น
อ่าแค่นั้นเอง
ช่าง
นี่
ใช่ใช่
จิวเวลรี่จ้ะแต่บ่รู้ว่า
นี่ อันนี้อันนี้ก็รุ่งเรื่องกันใหญ่โตมโหฬารเลยเด้
เลิกปานนี้
อืม
ค่ะ
กิจการใหญ่โตมโหฬารลูกน้องเป็นร้อย
อืม ค่ะ
เฮ็ดถึงพร้อม
ค่ะ
แล้วในในพอเราจะเห็นถึงนี่ ระหว่างที่รวยเป็นเสี่ยจิวเวลรี่
อืม
ก็ยังไปอยากเล่นดนตรีกลางคืนอยู่นี่แหม
ใจมากแล้วเนาะ
หมายว่าโรงงานบางไงบ่นี่
ค่ะ
โรงงานบางไง
ค่ะ
ลูกน้องเป็นร้อย
ค่ะ
ทีมลูกน้องไปไปไปเล่นดนตรี
ใจมากนะอืม
เดือนนึงได้เงินหลายแสนหลายล้านอยู่ในจิวเวลรี่
ค่ะค่ะ
แต่ว่าเป็นอย่างคือไปนั่งเล่นดนตรี
เป็นหยังล่ะอ้าย
มันอยู่ใน
มันอยู่ใน
อยู่ในสายเลือด
ในใจเราโอ้มันห่าวมากเลยฉันต้องเล่นดนตรีฉันต้องไป folk song ฉันต้องไป เล่นโฟกผู้เดียวตั้งหากเท่ๆเลยนะ
อืม
จับกีตาร์ขึ้นมานี่เป็นเพลงเบิด
ค่ะ
ใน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 ไม่นั่นในตอนนั้นนี่
อืม
อุ้ยทำไมมันไฟแรงจังวะอุ้ยทำเออทำไมมันชอบจัง
เคมี
เคมี
วะ
เคมีมันเป็นแนวนั้น
มันเป็นหมอลำ
ตายแล้วทำไมมัน กูเอายังไงดีวะกับชีวิตกู
ค่ะ ค่ะ
เอายังไงดีกับชีวิตด่าเจ้าของ
ค่ะ ถิ้มลูกน้องไป
ลูกน้องก็มีเป็นเป็นเสี่ยแล้ว
ค่ะ
เป็นเสี่ยจิวเวลรี่แล้วก็ว่าเอา
ค่ะ ค่ะ
ในวัยนั้นก็ยี่สิบกว่าต้นยี่สิบกว่าๆนี่แหม
ค่ะ
เป็นเสี่ยแล้วเด้
ค่ะ
คำไปคำมาถึงฝีมือเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าพี่น้องไปเฮ็ดสร้างท้องสร้างหยังเขาไปเบิ่งเขาไปเห็นบางเวลาเขาปิดเทอมเขาไปเบิ่งเขาไปเฮ็ด
ค่ะ
เฮ็ดเป็น
ค่ะที่ใส่อยู่นี่คือ
แม่น ทำที่โรงงานทำทำเองได้หมด
เราเฮ็ดแม่นบ่ แม่นบ่อ้าย
แม่น
อ๋อ
โอ้ย
โอ้ เนาะชีวิต
เออมาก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 หมายว่าไป
มัก มัก
ไปเล่นดนตรี
ค่ะอ้าย
ได้ห้าบาทสิบบาทก็เอาแหมแต่ว่าทั้งที่เจ้าของมีเงินเดือนหลายแสนหลายล้านอยู่โรงงาน
ก็เอา ฟรียังไปว่าซั้นเถาะ
ยังไปฟรียังไป เฮ้ย ก็เลยบอกกับลูกน้องเศร้าซะเป็นหยังเฮือสั่น
อ้าว
ว่าบอกกับลูกน้องว่าเศร้าเศร้าเฮ็ดจิวเวลรี่เห็นไหม
ไก่งวง ค่ะ
ลูกน้องไห้เลยเหรอเจ้าก็เศร้างานก็หลายลูกน้องก็หลาย
ค่ะ
ส่งลูกน้องกลับบ้าน
ค่ะ
เลยเลยเหลือมือปืนไปสองคนนี่นี่
อื
เหลือสองคนเป็นงานจิวเวลรี่เหมือนกัน
ม ค่ะ เก่งคักเนาะนี่เนาะ
เหลือไปสองคน
เป็นเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเป็นพ่อครัวได้เบิดเลย
เป็นพ่อบ้านไปเลย
เก่งแรงเนี่ย โอ้
นั่นคือ นั่นคืองานสุดท้ายก่อนมาเป็นจ่าส่ง
แม่นงานสุดท้าย
อืม
ว่าไม่เป็น
แซ่บหลายเลยค่ะ
ก้อยปลาตะเพียนใส่หมดแดงนะครับแต่ว่าสุกได้ครับ
ป๊า ด
ผมเฮ็ดสุกเบิด
พี่น้องเอ๊ย ว่าแม่นร้านอาหาร
ก้อยปลาตะเพียนใส่หมูแดงสุกนี่นี่สุกนี่บ่ได้กินดิบ
สุก ก้อยสุก
อ่าก้อยแล้ว
ลาบปลานิล ปิ้งปลาดุก ปิ้งปลาเข็ง
โอ
อู้
ยน้อง
คันบ่ได้มานั่งกินข้าวนำกันก็บ่ฮู้เนาะ
ย ไก่งวง ไก่งวงค่ะ <laughs> ไก่ดำ ต้มไก่ดำ ทุกอย่าง อยู่ในสวน
แม่น
อยู่ในสวนอ้ายจ่าส่งเลี้ยงเอง
ปลอดสาร
ทีมงานบ่แม่นแค่นี้เด้มาให้เบิ่งคักๆก่อน
อืม
แนวกินมื้อนี้พี่น้องค่ะ
เบิ่งเบิ่ง
ตำบักหุ่ง
นี่ ก้อยปลาหยังก่อเพิ่นว่า
ก้อยปลาตะเพียน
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 ใส่หมดแต่ว่าเขาเฮ็ดสุกแล้วเด้
ปาดมดแดง
สุกแล้วแต่ใส่หมดแบบนี้
เขาใส่หมด มัน
จ้ะ
มดแดงยังเป็นตัว
เป็นธรรมดา จะบ่จะซีมันเขาเฮ็ดเนื้อเนื้อปลานี่สุกแล้ว
ผมผมกินมดแดงบ่ได้
แล้วเรากินหมดแดงบ่ได้
อ๋อ
เสียดาย
<laughs> ปล่อยเหล้าปล่อยเหล้า นี่ปิ้งปลา
เรากินนี่เลย
เข็งปิ้งปลาดุกนั่น
ครับ
เขานี่
แซ่บๆนั่น
ตอนนี้บ่ได้ใส่นี่กินได้อยู่
นี่นี่ลาบลาบปลาแซ่บ
ลาปลา
ค่ะ
แบบบ่มันบ่คาวไหม
อบอุ่นแฮงพี่น้องค่ะ มากินข้าวปั่นอ้ายจ่าส่งร็อคออนซอนจ้ะ
อันนี้ มกมกหมอมกอ่างเอ้ยบอกไก่ง่วง
หมกหม้อไก่ง่วง ไก่ง่วง พี่น้องแซ่บแห้ง
โอ้
หมูไก่ง่วง
ค่ะ ต้มไก่ดำนี่ไปละถ้วยหนึ่งค่ะ พี่วจระเด้อกินนี่
โอ้หรือกันเนาะกันไก่เนาะ
เขาเอิ้นกันไก่นั่นล่ะจ้ะอูเพิ่นเอิ้นอยู่นี่
แม่น
อูไก่งวง ทีมงานว่าเป็นแค่นี้พี่น้องคะเดี๋ยวจะพาไปไปเบิ่งทางนั้น นี่พ่อครัว นี่ อีกอีกวงหนึ่ง
โอ้ยอยากอายดิบัดนี้โอ้ย
เอาสิมาทายพ่อครัวยังมานอนนี่นี่แซ่บๆค่ะ
ครับ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
มันบ่มีสารพิษ
เด้อค่ะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะจะแม่นแซ่บหลายนี่
มันสิบ่อ้วนบ่หยังอะนะมันผอมๆนิดหน่อย
กินกินที่ละแซ่บ
ค่ะ ค่ะ
บ่สมบูรณ์
นี่ทีมงานนะคะ ทีมงานที่ ที่สวนบ้านอ้ายจ่าส่งร็อคออนซอนนะคะอบอุ่นขนาดพี่น้องค่ะ กินข้าวผู้เดียวบ่เป็นอ้ายว่า ต้องมีหมู่มีพวกเนาะคนค่ะ คนมีหมู่มีพวกคือว่าเนาะอุ้ยแซ่บหลายเด้อค่ะ
ท่านอาจารย์สวัสดิ์อยู่
ขอบคุณมาก ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
รวยๆเฮงๆครับ
ค่ะเช่นกันค่ะจ้าขอบคุณค่ะ
มันแสดงว่ามีสองหม่อง
เอาเด้อพี่น้องค่ะนี่
มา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 
อยู่บ้าน มามามาว่าซั่น่
แซ บบ่มีหม้องสิเว้า
แซ่บอีหลีค่ะ
แซ่บจนเว้าบ่ออก
แซ่บอีหลี
ถ้วยที่สองได้นี่
ขอบ
อืม
<laughs> สวยที่สองขอบคุณได้หลายเด้ออายจ่าส่งเด้อขอบคุณได้หลายค่ะอายค่ะ
มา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 กินมันโอ้ย
ค่ะ ค่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อบัดตานี้เอ้าสิตั้งใจกินข้าวก่อนพี่น้องคะเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนละกันเนาะคลิปเที่ยวบ้านอายจ่าส่งร็อคออนซอน กินข้าวแลงนำเพิ่นนะคะ ขอบคุณอายจ่าส่งร็อคออนซอน และทุกคนอ่าในครอบครัวที่ต้อนรับ ผู้อยู่นำเพิ่นก็เอิ้นครอบครัวเดียวกันนี่ล่ะเนาะลูกน้องก็บ่แม่นลูกน้องว่าซั่น
บ่แม่น
เลี้ยงแบบน้องแบบอ้าย ค่ะ ดีหลายพี่น้องค่ะ ขอบคุณได้หลายเด้ออ้ายเด้อขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ